มาดูวิธี ทำให้กล้วยไม้ที่ว่าโทรมให้กลับมาสวยอีกครั้ง ค่ะมาดูวิธีทำกันค่ะว่าทำแบบไหน นี่ค่ะ จากที่ว่าโทรมๆอยู่ค่ะและแห้งแห้งมาแล้ว ไม่ค่อยได้รดน้ำ โทรมโทรมแค่ตายแล้วค่ะ นี่ค่ะวิธีทำก็คือ เออ ใส่น้ำ ประมาณนี้ค่ะพอพอท่วม พอท่วมกล้วยไม้แล้วก็ ส่วนผสมที่ต้องใส่ก็คือมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ฮอร์โมนรวม ที่ทำไว้วันก่อนเนี่ยค่ะ ประโยชน์ไล่อย่างเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอะก็เรียกเครื่อง เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฟ้า อย่างละหนึ่งฟ้า เอามาผสมในน้ำแล้วก็แช่กล้วยไม้ไว้ประมาณจะข้ามคืนก็ดีก็ดีค่ะถ้าว่ากล้วยกล้วยไม้ส้มมาก ก็ แช่ไว้ข้ามคืนหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้ เออทำวิธีนี้มาหลายครั้งแล้วก็เห็นได้ผลดี กล้วยไม้ก็กลับมาเคี้ยวสวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะแช่แช่ไว้ ให้ท่วมแบบนี้เลยค่ะ มันจะช่วยได้ดีค่ะลองลองไปทำกันดูนะคะได้ผลดีเลยค่ะ